ครับ สาเหตุที่ต้องมาถอดล้อหน้างาน เพราะว่าคันนี้ ก่อนหน้านี้ให้ช่างป๊อกช่วยเปลี่ยนเพลา แล้วก็แก้ตัวเบ้าโช้คให้ แต่คันนี้ตอนประกอบเนี่ย รถคันนี้มีผมอยู่คนคนเดียวที่จะรู้เทคนิคในการประกอบล้อ สาเหตุเพราะอะไรมาดูใกล้ๆ หลักๆคันนี้เราเปลี่ยนแม็กใหม่ แม็กมันไม่ใช่ของเดิมมัน ตัวนี้เป็นแม็ก
ค่ะ
เอ็ก ซี หกสิบ ที่เรามา modify นะตัวนี้เป็นแม็ก
อืม
เอ็ก ซี หกสิบ
ก็คือล้อสิบเก้านิ้วของเดิมมันสิบแปดนิ้ว
ตัวตัวนี้ก็สิบแปด
ฮะตัวนี้สิบแปดเหรอ
สิบแปดใช่ แต่ว่าที่ไม่เหมือนคือว่าสังเกตดูถ้าใครถอดล้อของ เอ็ก ซี เก้าสิบ เดิมๆเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยของ เอ็ก ซี เก้าสิบ เนี่ย มันจะเป็นหลุมลึกนะ ของ เอ็ก ซี เก้าสิบ เป็นหลุมลึก
ค่ะ
ของ เอ็ก ซี หกสิบ มันจะตื้น ตัวนี้มันจะตื้น ตื้นกว่า คราวนี้ปัญหาคือว่าตัว น็อตเบอร์สิบที่ยึดจานเบรกตัวเนี้ยของเดิมมันจะเป็นหัวเฮกเป็นหัว
หกเหลี่ยม
เป็นหัวหกเหลี่ยม มันจะนูนหนา เวลาเราใส่ล้อเข้าไปปั๊บมันจะมันจะยันกับพวกนี้ ล้อมันจะไม่แนบกับตัว จานเบรก
ค่ะ
พอไม่แนบปั๊บเวลาเราขับเนี่ยมันจะสั่นสั่นทั้งคันเลย ผมผมก็เลย modify เอาตัวหัวจมตัวนี้มาใส่ ขนาดว่าเราใส่แล้วเนี่ยมันก็ยังมีระยะที่มันมาดันตรงนี้อยู่ คราวนี้ มันจะมีอยู่สองสองจุด สองจุดที่มันเป็นหลุมที่เราใส่ได้
ค่ะ
ส่วนไอ้ตาม สามจุดตรงเนี้ยที่มันมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็กลมๆเนี่ยใส่ไม่ได้ ถ้าใส่มันไปยันหัว ไปยันหัวปั๊บเนี่ยเวลาขับเนี่ยรถมันจะสั่น
อืม
คราวนี้ ผมไอ้ตอนก่อนหน้าเนี่ย ก็ไม่ได้เช็คแล้วไม่ไม่ว่าง ตอนนี้ก็เลยขับมาอยู่ที่ต่างต่างจังหวัดแล้ว ก็เลยมาแก้ ก็เดี๋ยวเราจะเอาร่องสองร่องเนี้ยเข้าไปให้คล่อมตัวหัวตัวนี้
ค่ะ
พอครอบตัวนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะนิ่งละเพราะว่าตัวจานหน้าเนี่ยมันจะแนบกับตัวจานเบรก
อืม
โอเค สวัสดีครับ